และสิ่งที่ทำพลาดที่สุดในงานวันนี้ วันนี้เป็นวันสำคัญค่ะ แหกขี้ตามาต้องตื่นเช้า เพราะว่าเหมยต้องมาแต่งหน้าแต่งตัวให้น้องนะคะ เพราะว่าน้องไปเดินขบวน เอาวะ อะไรไม่เคยทำคือก็ต้องได้ทำนั่นแหละ เครื่องสำอางก็คือเป็นของพี่หมดนะคะ ทุกคนค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้ากับหน้าน้องหรือเปล่า
เพราะว่าผิวน้องขาวกว่าเหมยนะทุกคน เราก็คือรีบมากนะคะ ทุกคนค่ะ กลัวไปส่งน้องไม่ทัน แต่ว่าถึงจะรีบยังไงค่ะ คุณพี่ก็ต้องแต่งหน้าก่อนนะคะ ไปแบบไม่แต่งหน้าเดี๋ยวคุณครูเขาตกใจเอา แล้วเธอดูหน้าน้องกับหน้าพี่ เป็น feel แบบว่าคุณหนูคะวันนี้จะไปรถอะไรดีคะ เดี๋ยวเจ้ไปส่ง เสร็จแล้วนะคะ finish look ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ลุคลอยกระทงแบบใสๆ และนี่ก็เป็นบรรยากาศที่งานนะทุกคนค่ะ บอกเลยว่าวันนี้สิ่งที่คิดว่าตัวเองทำพลาดก็คือเลือกรองพื้นให้น้องผิดเบอร์ เพื่อนน้องคือหน้าขาวกันมากทุกคน การหน้าขาวนั้นมันถูกนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าเป็นงานกลางแจ้งเนาะ มันก็คือต้องหน้าขาวๆ เพื่อระหว่างวันนะทุกคน พอหน้ามัน drop มามันจะไม่ได้ดำ รองพื้นเหมยเป็นแบบผิวสองสีนะคะ ทุกคน แต่ว่าน้องเหมยอ่ะนางเป็นคนขาว ซึ่งนางก็ใช้ของพี่ค่ะ คือจะจำให้ขึ้นใจเลยว่างานหน้าเวลาแต่งหน้าเนี่ยต้องแต่งหน้าขาวๆให้น้อง มันถึงจะเข้ากับน้องแล้วก็สู้แสง